ผีตายโหง ใครๆก็รู้ว่าเฮี้ยนนัก เพราะการตายอย่างปัจจุบันทันด่วน ทำให้จิตสุดท้ายก่อนตาย ยังคงผูกติดอยู่กับอารมณ์ของความหวาดกลัว ความตกใจ ความอาฆาตแค้น หรือความอาลัยอาวรณ์ ทำให้วิญญาณทุกข์ทรมานไม่สงบสุข และมักจะวนๆเวียนๆอยู่กับที่ที่ตนเองตาย และการที่ยังไม่ยอมรับสภาพปัจจุบันของตัวเอง จึงทำให้คนมักจะได้เห็นผีตายโหงกันอยู่บ่อยๆ ดังเรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังกันในวันนี้ เรื่องนี้เริ่มต้นขึ้นในวันลอยกระทงเมื่อห้าปีที่แล้ว น้องผึ้งเป็นลูกสาวของเจ้าของโรงสีข้าวในตำบลหนึ่งของจังหวัด ปีนั้นเธออายุเพิ่งจะเข้า สิบเจ็ด ปี เธอเรียนอยู่ชั้นม ห้า ของโรงเรียนมัธยมชื่อดังในตัวเมืองของจังหวัด ด้วยความที่บ้านของเธอนั้นอยู่ค่อนข้างไกลตัวเมือง พ่อของน้องผึ้งจึงตัดสินใจซื้อรถเก๋งให้ลูกสาวขับไปเรียน เพราะกลัวอันตรายจากวัยรุ่นละแวกนั้น น้องผึ้งเป็นคนสวย สูงโปร่ง รูปร่างดี ดังนั้นจึงได้เป็นนักกิจกรรมตัวยงของโรงเรียน และวันที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้ก็คือวันลอยกระทง น้องผึ้งได้รับเลือกให้เป็นเทพีถือกระทงประจำโรงเรียน เธอจึงนัดเพื่อนสี่คนมาที่บ้านตั้งแต่รุ่งเช้า เพื่อให้ช่างแต่งหน้าที่จ้างมาแต่งหน้าและแต่งตัวให้ หลังจากผ่านเวลาไปหลายชั่วโมง ช่างแต่งหน้าก็ยังแต่งหน้าให้ทั้งสี่คนไม่เสร็จ จนใกล้บ่ายสามโมงเย็น ซึ่งเป็นเวลาที่เธอจะต้องเตรียมตัวขึ้นรถแห่เพื่อตั้งขบวน น้องผึ้งเร่งช่างให้รีบทำให้เสร็จไวๆ จนในที่สุด พวกเธอทั้งสี่คนก็แต่งหน้าเสร็จในเวลาที่เฉียดฉิวมาก หลังจากแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จ น้องผึ้งจึงรีบเก็บของขึ้นรถ แล้วรีบร้อนออกจากบ้าน ทั้งที่ยังไม่ได้บอกลาพ่อแม่ โดยที่เธอไม่รู้เลยว่า วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่จะได้พบเจอกับท่านทั้งสอง รถเก๋งของน้องผึ้งขับออกจากบ้านห่างไปแค่ไม่ถึง เจ็ด กิโลเมตร ก็เกิดประสบอุบัติเหตุ กู้ภัยเล่าว่าเพื่อนของน้องผึ้งซึ่งนั่งอยู่ด้านข้างคนขับ และอีกสองคนที่นั่งข้างหลังนั้นรอดชีวิต จึงได้ทำการส่งตัวไปที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด แต่โชคร้ายที่น้องผึ้งซึ่งเป็นคนขับนั้นเสียชีวิตคาที่ สภาพรถถูกอัดก๊อปปี้เข้ากับต้นไม้ใหญ่ริมถนน ร่างของน้องผึ้งถูกอัดเสียชีวิตคาพวงมาลัย และร่างของเธอนั้นบริเวณใบหน้าถูกเครื่องประดับบนศีรษะลักษณะคล้ายมงกุฎที่เป็นทองแดง บาดเข้าที่บริเวณริมฝีปากยาวไปจนถึงหู จนมองเห็นฟันและเหงือกด้านใน เป็นที่น่าสยดสยอง คนที่เห็นเหตุการณ์ในวันนั้นเล่าว่า รถของเธอวิ่งมาด้วยความเร็วสูงก่อนที่จะหักหลบสุนัขที่วิ่งตัดหน้า ทำให้รถเสียหลักลงไปชนอัดกับต้นไม้ใหญ่ริมถนน หลังจากงานศพของน้องผึ้งผ่านพ้นไปยังไม่ถึงคืนที่สาม ชาวบ้านแถวนั้นก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ครวญครางในยามดึก บางคนทนไม่ไหวถึงกับต้องจุดประทัดไล่ บางคนก็กลัวมากจึงไปบอกให้พ่อกับแม่ของเธอ หาคนมาอัญเชิญวิญญาณของลูกสาวให้กลับบ้าน แต่เนื่องจากพ่อของเธอนั้นเป็นคนที่มีฐานะและมีหน้ามีตา จึงตั้งใจจะจัดงานศพลูกสาว เจ็ดวันเจ็ดคืน พ่อของเธอจึงยุ่งอยู่กับการเตรียมงานและรับแขก จึงคิดว่าจะทำการอัญเชิญวิญญาณของเธอหลังเสร็จสิ้นงานศพเรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านแถวนั้นจึงต้องเผชิญกับเรื่องราวของความเฮี้ยนและถูกหลอกหลอน โดยเฉพาะผู้คนที่ผ่านมาตรงที่เธอเสียชีวิต สองสามีภรรยาคู่หนึ่งขับรถมอเตอร์ไซค์ฝ่าลมหนาวหลังเลิกงานจากกะดึก ท่ามกลางถนนที่มืดมิด ปรากฏร่างของหญิงสาวเดินอยู่ริมขอบถนน เมื่อไฟรถเข้าใกล้ร่างนั้น ทั้งคู่ก็ต้องแปลกใจ เพราะร่างของหญิงสาวนั้นใส่ชุดไทยเต็มยศ เกล้าผมสวยงาม ทั้งคู่ค่อยๆขับผ่านร่างนั้นอย่างช้าๆ และหันกลับไปมอง เพื่อหวังจะเห็นใบหน้าของหญิงสาวชุดไทยที่มาเดินกลางดึกเช่นนี้ แล้วทั้งสองคนก็เห็นใบหน้าของสาวสวยแต่งหน้างดงาม กำลังยิ้มให้ทั้งคู่ แต่แล้วรอยยิ้มนั้นก็กว้างขึ้นและกว้างขึ้นเรื่อยๆ จนริมฝีปากทั้งสองข้างเกือบจะถึงใบหู พร้อมๆกับมีเสียงดัง เหมือนกระดาษขาด แล้วขากรรไกรก็หลุดออกจากใบหน้าของเธอ สองคนผัวเมียตกใจแทบลมจับ จึงประคองรถเอาไว้ไม่ได้ รถของทั้งสองจึงพุ่งลงข้างทางทันที แต่โชคยังดีที่บริเวณนั้นเป็นพงหญ้าขึ้นสูง จึงช่วยรองรับทั้งคู่เอาไว้ ทำให้ทั้งสองมีเพียงแค่บาดแผลถลอกตามร่างกายเล็กน้อยเท่านั้น สองคนผัวเมียจึงรีบวิ่งออกจากบริเวณนั้น วิ่งไปตามทางถนนที่มืดมิด จนกระทั่งไปเจอบ้านของชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น ทั้งสองจึงได้เล่าสิ่งที่พบเจอมาให้กับชาวบ้านฟัง และเรื่องราวความเฮี้ยนนี้จึงถูกเล่าต่อๆกันจนแพร่หลายไปทั่วจังหวัดในเวลานั้น จนไม่มีใครกล้าเดินทางผ่านตรงนั้นในช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนเลย จนเสร็จสิ้นงานศพ พ่อกับแม่ของเธอจึงได้ให้คนมาอัญเชิญวิญญาณของลูกสาวให้ไปสู่สุคติ หลังจากนั้นชาวบ้านจึงไม่พบเจอกับวิญญาณสาวสวยใส่ชุดไทยที่ฉีกยิ้มจนปากถึงใบหูอีก แต่ก็มีข่าวลือว่าเพื่อนๆที่โรงเรียนของเธอนั้นพากันเล่าว่าที่นั่งที่เธอเคยเรียนนั้นจะไม่มีใครกล้านั่ง ในช่วงแรกๆที่เธอเสีย ทั้งครูและนักเรียนในชั้น มักจะได้กลิ่นธูปตลบอบอวนอยู่ในห้องเรียน จนเวลาผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง กลิ่นจึงหายไป พร้อมๆกับเรื่องราวความเฮี้ยนของเธอ ที่ยังอยู่ในความทรงจำของชาวบ้าน รวมถึงตัวผู้เล่า ด้วยความรู้สึกสงสารและเศร้าสลดใจ ซึ่งผู้เล่าเองก็ขอให้ดวงวิญญาณของน้องจงไปสู่สุคตินะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องเล่าหลอนๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ และถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ TELL GHOST กันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วคลิปต่อไป TELL GHOST ของเราจะนำเรื่องหลอนๆแบบไหนมาเล่าสู่กันฟังอีก ก็อย่าลืมคอยติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ